ใช้ชีวิตให้มีสีสันได้ทุกซีซั่น
กับคอนโดใหม่ให้ส่วนกลางแน่น ห้องพักเฟอร์ครบ บนทำเลใจกลางลาดกระบัง
และที่นี่คือ AtmozSeason ลาดกระบังครับ วันนี้เราสองคนมาอยู่ที่สำนักงานขายของโครงการ AtmozSeason ลาดกระบัง คอนโดใหม่ที่กำลังจะมากลายเป็นขวัญใจชาวลาดกระบัง แค่ได้ยินชื่อ Atmos เนี่ยก็เตรียมสัมผัสได้ถึงความฉ่ำของส่วนกลางเลยนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาให้ส่วนกลางมาถึง 43 รายการกันไปเลย
แถมด้วยที่ตั้งโครงการยังตั้งอยู่ใจกลางลาดกระบัง ใกล้นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง สนามบินสุวรรณภูมิ มอพระจอมเกล้าลาดกระบัง และยังอยู่ใกล้มอเตอร์เวย์ไปอีก เรียกได้ว่าใกล้ทุกสิ่งฟินทุกอย่างจริงๆค่ะ
ที่ AtmozSeason ลาดกระบัง ที่นี่เป็นคอนโด low-rise สูง 8 ชั้น 3 อาคาร ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณเกือบๆ6ไร่ มีจำนวนยูนิตพักอาศัย 706 ยูนิต มาพร้อมที่จอดรถ 41% รวมจอดซ้อนคัน และรวมที่จอดรถจักรยานยนต์ และมีรถโดยสารสาธารณะผ่านหน้าโครงการด้วยนะครับ
โดยที่นี่ออกแบบภายใต้แนวคิดสีสันของชีวิตที่แตกต่าง สอดแทรกสีสันคอนเซปต์ฤดูกาลเข้าไปในแต่ละตึก ทำให้อาคารดูมีชีวิตชีวา ตอบโจทย์ผู้อยู่อาศัยกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัวจริงๆค่ะ
ที่นี่มาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางกระจายอยู่ทั่วทุกอาคาร ให้พื้นที่แห่งความสุขและสนุกกว่า 2 ไร่ มี 2 สระว่ายน้ำ รองรับกิจกรรมผ่อนคลายในวันสบายๆอย่างเต็มที่เลยครับ
มาเริ่มกันที่รอบอาคารก่อนเลยค่ะ จะมีพื้นที่สีเขียวมากกว่า 2,000 ตารางเมตร มีพื้นที่ให้นั่งพักผ่อนนั่งทำงานหลายจุด และแต่ละตึกจะมีส่วนกลางที่ออกแบบให้เป็นฤดูที่แตกต่าง Season Change โดยที่ตึก A เป็นฤดูหนาว ตึก B เป็นฤดูใบไม้ผลิ และตึก C เป็นฤดูร้อนค่ะ
เริ่มที่อาคาร A กันเลยนะครับ อาคาร A Winter มาในแนวคิด The Light of Winter ใช้สีโทนเย็นและเส้นสีของแสงเหนือในการดีไซน์ เน้นการออกกำลังกายและสุขภาพ มีล็อบบี้และ Outdoor Lounge ดีไซน์สวย พร้อมกับ Arctic Gym ที่เป็นฟิตเนส เครื่องออกกำลังกายครบครัน มี Bike Simulator Health Station และมีสระว่ายน้ำ Moonlight Pool พร้อม Stellar Pavilion ด้วย
มาต่อกันที่อาคาร B Spring ชิเกอร์ดีนันเดว้ายสัมผัสความสดชื่น ของฤดูใบไม้ผลิให้ความรู้สึกสดชื่นท่ามกลางดอกไม้นานาพันธุ์ ตอบโจทย์ Work Life Balance มี Lobby and Library Lounge เป็นล็อบบี้เพดานสูงโปร่งแบบ Double Volume มี Meeting Room มี Podcast Room ห้องไลฟ์สด มี Co-working Area ที่ใหญ่มาก นั่งทำงานได้ทั้งวันเลยค่ะ
หรือจะทำงานแบบส่วนตัวก็มี Semi Private Booth Photo Studio Musician Studio แล้วก็มีห้อง e-sport Game Room ห้องดูหนังมาครบเลย ส่วนพื้นที่ด้านนอกหน้าอาคาร B นี้นะครับ ก็ยังมีพื้นที่นั่งทำงานนั่งพักผ่อนอีกมากมายเลยครับ
มาต่อกันที่อาคาร C Summer เติมความสดใสเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและความคิดสร้างสรรค์ มีกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น Outdoor Lounge Co-Kitchen and Living ให้เราได้มาโชว์ฝีไม้ลายมือในการทำอาหารกัน มี Lollipop Kids Club สำหรับเสริมพัฒนาการน้องๆ มี Flamingo Pavilion สระว่ายน้ำ Palm Beach Pool สระว่ายน้ำเด็ก จากุซี่ และยังมีสไลเดอร์ให้ด้วยค่ะ
ส่วนกลางมาสดใสมีสีสัน colorful สักขนาดนี้
แล้วห้องตัวอย่างจะทำให้คุณมีความสุขทุก all season ขนาดไหน ตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ตามมาเลยครับ
ชิโกดีนันเดชิริชิริชิริ ห้องตัวอย่างแรกเป็นห้องแบบ one bedroom ขนาด 23.5 ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องที่มาในขนาดและราคาเริ่มต้น เฟอร์ครบ จะอยู่เองก็ดีจะปล่อยเช่าก็ปัง แถมยังมาในฟังก์ชันครัวปิดติดอากาศอีกด้วย
ถูกใจคุณพ่อบ้านแม่บ้านสายรักการทำอาหารแน่นอนครับ และพอเข้ามาในห้องนะนี่ตรงนี้คุณนายเห็นไหมเจอ living กับโซนนอนผสมผสานกันอย่างลงตัว ดูกว้างขวางอยู่สบายมากๆเลยโซนด้านหน้าห้องนี้นะครับ โครงการจะมีการจัดเตรียมชุดโซฟา ตู้วางทีวี ชุดโต๊ะรับประทานอาหารมาให้ นั่งนอนเอกเขนกดูทีวีอย่างสบายใจเลยนะ แถมโซนด้านนี้ครับ โอ้โห ตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ หน้าบานฝั่งหนึ่งเป็นกระจกใส ดูสวยงามหรูหรามากๆ ฐานเตียง 5 ฟุตก็มีให้ พร้อมกับช่องแสงขนาดใหญ่ แสงสว่างธรรมชาติสาดส่องเข้ามาในห้องได้อย่างเต็มที่ ห้องดูโปร่งโล่งมากๆเลย
และโซนครัวมีกระจกบานสไลด์กั้นทำกับข้าวมีกินไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เปิดประตูตรงระเบียงออกไประบายอากาศได้เลย ไม่ว่าจะเป็นชุดเคาน์เตอร์ครัว ชั้นตู้ลอย hob hood sink โครงการจัดมาให้ครบเลย ห้องน้ำก็สวยงามน่าใช้มากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้ากระจกสองหน้า เปิดออกมามี shelf วางของให้ด้วย พร้อมกับฝักบัวอาบน้ำจัดมาให้พร้อมเลยค่ะ
ห้องนี้นะครับอยู่คนเดียวก็ดี 2 คนก็ได้ ซื้ออยู่เองก็ลงตัว หรือใครซื้อลงทุนนะครับ ห้องนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากเวอร์
ห้องตัวอย่างถัดมาเป็นห้องแบบ one bedroom plus ขนาด 34.9 ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องหน้ากว้างอยู่สบาย ลงตัวทุกไลฟ์สไตล์ของการอยู่อาศัย เหมาะสำหรับคนที่ต้องการอยู่อาศัยแบบครอบครัว หรือจะอยู่คนเดียวแต่ต้องการพื้นที่อเนกประสงค์เพิ่มขึ้น คุณนายขอ recommend ห้องนี้เลยค่ะ
Living ใหญ่โตเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถเอกเขนกนอนดูทีวี หรือรับประทานอาหารไปพร้อมกันได้ด้วยนะ โครงการมีการจัดชุดโซฟา ตู้วางทีวี ชุดโต๊ะรับประทานอาหาร 2 ที่นั่งมาให้ครบเลยนะครับผม แถมด้านหลังผมนี่คุณนาย ฟังก์ชันครัวก็เป็นครัวแบบครัวปิดด้วย ได้เคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L ตู้ลอยรูปตัว L เลยนะครับ เก็บของได้เยอะแยะเลยนะ แถมมี backsplash เนี่ยเป็นกระเบื้องด้วย เราทำอาหารใช่ไหมเราก็สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่าย และโครงการยังจัด hob hood sink มาให้ครบด้วยครับ
และคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะคะว่าทั้งสองห้องนี้มีช่องแสงขนาดใหญ่ ทั้ง 2 ห้องเลยค่ะ และบวกกับห้องนี้เป็นห้องมุม จึงทำให้โซน living มีช่องแสงเพิ่มขึ้นมาอีก ยิ่งทำให้ห้องดูโปร่งโล่งอยู่สบาย แสงสว่างสาดส่องถึงทั่วทุกอณูสำหรับห้องอเนกประสงค์ห้องนี้นะคะ ก็สามารถทำเป็นห้องนอนรองได้ หรือจะทำเป็นห้องทำงาน work from condo ห้องอเนกประสงค์ก็เลิศมากเวอร์เลยค่ะ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งด้านนี้นะครับก็เป็นห้องนอนนั่นเอง โอ้โห คุณนายดูช่องแสงเขาก่อน ใหญ่มาก แล้วห้องนอนนะครับดูกว้างมากๆเลยครับ และแน่นอนครับโครงการจะมีการจัดเตรียมฐานเตียง built-in ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง มาให้ครบสวยงามแบบนี้เลยนะ ดูน่าอยู่น่านอนสุดๆ ส่วนห้องน้ำนะครับฟังก์ชันครบเช่นเคย สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า ฝักบัวอาบน้ำพร้อมกระจกสองหน้า ที่มีฟังก์ชันเป็นตู้เก็บของโครงการก็จัดมาให้แบบนี้เลยนะ
และทุกห้องของที่นี่จะมาพร้อมกับ Bluetooth Sound System ให้เราสามารถ stream เพลงผ่านมือถือให้ดังกระหึ่มไปทั่วทุกห้อง พร้อมกับ Digital Door Lock ทั้งทันสมัยทั้ง Secure ดีเยี่ยมสุดๆ ไปเลยค่ะ
และนอกจากนั้นนะครับที่นี่ยังมีห้องพักแบบ one bedroom exclusive ขนาด 27.1 ตารางเมตร มีขนาดลงตัวได้ฟังก์ชันครัวปิดติดอากาศ มีห้องนอนกั้นแยกส่วนด้วยประตูบานผลัก พร้อมมุม walk-in closet มี built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่จุใจให้เลยนะครับ และห้องน้ำก็ยังมาแบบ double access เพิ่มความสะดวกสบาย ลงตัวทุกการอยู่อาศัยจริงๆครับ Atmos Season ลาดกระบัง ที่นี่คือคอนโดใหม่ ส่วนกลางใหญ่เติมเต็มสีสันในทุกฤดู ทุกอาคารมีส่วนกลางดูมีชีวิตชีวากว่า 43 รายการ ตอบโจทย์ผู้อยู่อาศัยกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว
มีสระว่ายน้ำใหญ่ๆ 2 สระพร้อมพื้นที่สีเขียวกว่า 2,000 ตารางเมตร มาพร้อมการดูแลสุขภาพกับโซน Health Living โดยโรงพยาบาลชั้นนำ ให้แอร์กรองอากาศ PM 2.5 ทุกยูนิต พร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัย Smart Security Living ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
โดยโครงการจะตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพ ติดถนนใหญ่ฉลองกรุง ใกล้นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้โรงพยาบาลลาดกระบัง และใกล้สถาบันการศึกษาชั้นนำอย่างม.พระจอมเกล้าลาดกระบังด้วยครับ
เดินทางเข้าออกเมืองสะดวก ใกล้มอเตอร์เวย์ ไม่ไกลจากแอร์พอร์ตลิงก์ลาดกระบัง แวดล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างพาซิโอ โรบินสันลาดกระบัง ไอเพลสและ V Market ค่ะ
ห้องพักก็ให้เฟอร์ครบชุด ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ layout ลงตัว ไม่ว่าจะอยู่คนเดียวหรืออยู่เป็นครอบครัวครับ เหมาะกับการทั้งอยู่อาศัยเอง และลงทุนปล่อยเช่าระยะยาว ซึ่งที่นี่จะมีทาง Asset A+ เป็นที่ปรึกษาการซื้อขายปล่อยเช่าแบบครบวงจรให้ด้วยครับ
วันนี้สำนักงานขายเปิดให้เข้าเยี่ยมชมแล้วค่ะ โดยจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม ไว้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ
วันนี้นะครับเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้ว โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ติดตามชมได้ที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโดหรือ YouTube Channel ก็ได้ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ